สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัทออโต้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็รวบรวมกระบะนะคะ มาให้ สาม คันเลย เป็นแบรนด์ของ Toyota นะคะ ได้เป็นตัว สี่ ประตูเกียร์ออโต้ด้วยนะคะสำหรับทั้ง สาม คันนะคะ เป็น Toyota Hilux Revo สองจุด สี่ E Prerunner Double Cab นะคะ รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ กับราคาตั้งขายนะคะ เพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ รายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปต่อๆไปอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันแรกกันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะก็ได้เป็น สองจุด สี่ อี นะคะ Prerunner ตัว Double Cab นะคะ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายนะคะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถเพียงแค่ ศูนย์ บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าพัน นะ ตัวรถสีเทาเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายแน่นอนนะคะ ลูกค้า ไฟหน้าได้ multi-reflector นะคะ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วอยู่ในโคมเดียวกันเลย ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ ที่เป็นสีดำนะ ครอบด้วยโครเมียม ป้ายทะเบียน เก้ากไก่นหนู แปดสามศูนย์เจ็ด เลยหากใครชอบคันนี้นะคะ แคปหน้าจอนั้นแล้วทักเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าขนาดยางนะคะ สิบเจ็ด นิ้วนะ อ่า ขนาดยางขอบ สิบเจ็ด นะคะ ในตัวซุ้มล้อนะคะ กิฟไม่มีหลุดไม่มีหายแน่นอนนะคะ รับประกันเลยว่ารถโครงสร้างเดิมๆนะคะ รถสวยบอดี้เดิมดอกยางแน่นๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าดูซุ้มล้อ โลโก้ Hilux นะคะ ได้เป็นโครเมียมนะ กระจกมองข้างนะคะ พับและปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วในตัว แล้วมาดูด้านในกันนะคะ นี่ ภายในได้เป็นโทนสีดำเลย คันนี้เลขไมล์วิ่งไปอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลนะคะ พวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction เรียบร้อยนะคะ สามารถควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ผ่านตัวพวงมาลัยได้เลยนะคะ ลูกค้า วิทยุเดิมๆโรงงานนะคะ ฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ ใส่ ซี ดี ได้นะคะ แล้วก็ได้แอร์เป็นแบบอนาล็อกนะคะ เกียร์ออโต้นะ มีโหมดขับขี่นะคะ ให้เลือกสองโหมดเลย แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะคะ คันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ ตัวเบาะนี้ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะลูกค้า แล้วก็ในส่วนของแผงประตูนะคะ กระจกปรับลงออโต้บานคนขับนะ แล้วก็ กระจกมองข้างนะคะ พับและปรับไฟฟ้าโครงสร้างรถนะคะนี่หัวน็อตเดิมๆทุกตัวนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนนะคะลูกค้าดูโครงสร้างรถ สวยๆแบบนี้นะนี่ หัวน็อตใสๆเลยสติกเกอร์ต่างๆนะคะอยู่ครบหมดทุกจุดแล้วมาดูโครงสร้างรถนะคะรอยเม็ดอาร์ตเดิมๆโรงงานแบบนี้นะคะเรียงกันสวยๆเลยนะรับประกันเลยว่ารถสวยโครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะก็ในส่วนของ ห้องผู้โดยสารนะคะพื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้างนะคะพี่ๆตัวเบาะด้านหลังนะคะได้เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะคะตัวเบาะไม่มียับไม่มีย่นเลย อ่าที่วางแขนก็มีที่วางแก้วน้ำให้แบบนี้นะพื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้างนั่งสะดวกสบายนะคะไม่แออัดจนเกินไปแล้วก็หัวน็อตนะคะทุกตัวเดิมๆไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนนะคะโครงสร้างรถนะคะ เดิมๆเลยรอยเม็ดอาร์ตสวยๆแบบนี้นะคะ ฟิล์มนะเดี๋ยวเราติดตั้งให้ใหม่นะเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้รอบคันเลยแล้วได้กระจกแท้เดิมทุกบานของ Toyota ด้วยนะคะแล้วก็บอดี้ตัวรถนะคะเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดแบบนี้เลยสติกเกอร์นะคะอยู่สวยๆแบบนี้แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะคะคันนี้จะได้เป็นไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะโลโก้ทุกจุดนะคะอยู่ครบหมดเลยแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ อ่าแม็กไลเนอร์นะคะยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่มีช้ำไม่มีทรุดนะคะเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้ลูกค้าใหม่แน่นอนลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยบอดี้ตัวรถฝั่งนี้นะคะเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเช่นเดียวกันนะสติกเกอร์อยู่ครบทั้งสองฝั่งนะคะแล้วก็มาดูในส่วนของ ห้อง ผู้โดยสารฝั่งนี้กันต่อเลยนะคะนี่ ค่อนข้างกว้างนะตัวเบาะได้เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะคะตัวเบาะ ไม่มีฉีกขาดเลยมีถาดรองเท้าไปให้แบบนี้นะคะแล้วก็หัวน็อตนะคะไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนนะคะลูกค้าโครงสร้างรถนะคะเดิมๆโรงงานแบบนี้นะ อันนี้หนูจะรวมคลิปให้สามคันนะคะอาจจะไม่ได้เปิดรายละเอียดห้องเครื่องหรือว่าไม่ได้ พาดู รอบคันทั่วนะคะลูกค้าแต่ถ้าใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะตัวเบาะฝั่งนี้นะคะไม่มีรอยฉีกขาดเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็หัวน็อตนะคะเดิมๆไม่มีถอดไม่มีแกะนะคะมีบันไดทางขึ้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยทั้งสองฝั่งนะคะ กับคันนี้นะคะ สองจุดสี่ อี Prerunner นะคะ Double Cab ปี สองพันสิบเก้า นะคะราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะมาดูในส่วนของคันที่สองนะคะคันนี้จะได้หลังคาเฮลิบอยไปด้วยนะนี่แล้วราคาเท่ากับคันแรกเลย ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะพี่ๆอ่าฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เก้าพัน อ่าฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เก้าพัน นะคะเป็นปี สองพันสิบเก้า เช่นเดียวกันนะคะเป็น สองจุดสี่ อี Prerunner Double Cab นะเกียร์ออโต้ยกสูงเช่นเดียวกันนะคะ นี่ ไฟหน้า multi-reflector ไฟหรี่ไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วในโคมเดียวกันนะ ไฟตัดหมอกมีให้นะคะ กระจังหน้าสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ตัวล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมๆโรงงานลูกค้าดูดอกยางนะคะ นี่ยังแน่นๆนะ ข้างในนะคะ ซุ้มล้อสภาพสวยๆแบบนี้เลย นี่สภาพค่อนข้างสวยนะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วในตัว มาดูด้านในกันต่อนะคะนี่ คันนี้นะคะเลขไมล์วิ่งไปอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน กิโลนะคะ พวงมาลัยจะได้เป็นแบบ multifunction เหมือนกันเลย ออปชันด้านในของเขาเหมือนกันเลยนะคะ หนูอาจจะพูดไม่หมดนะ หนูให้ดูโครงสร้างรถดีกว่า อ่า หนูให้ดูโครงสร้างรถดีกว่านะคะลูกค้า นี่สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ใครชอบคันไหนนะคะ ลูกค้าจัดไปได้เลยนะ นี่ รอยเม็ดอาร์ตเรียงกันสวยๆแบบนี้เลย บอดี้ตัวรถเหลี่ยมสันคมชัดนะคะ รับประกันเลยว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีตีลังกากอไม้มาแน่นอนนะคะ เบาะนะคะไม่มีช้ำไม่มีทรุดนะคะ นี่สภาพเดิมๆโรงงานเลย หัวน็อตทุกตัวนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะมานะ อ่า หัวน็อตทุกตัวไม่มีถอดไม่มีแกะนะคะ รอยเม็ดอาร์ตเดิมๆโรงงานแบบนี้ สวยมากๆนะจ๊ะพี่ๆขาใครชอบคันที่มีหลังคาเคลลี่บอยนะคะ ลูกค้าจัดไปได้เลย เพราะว่าราคาเท่ากันเลยนะคะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ นี่สภาพนะคะ สวยๆเลย คันนี้นะคะได้ทะเบียน เก้ากไก่นอหนูนะคะ แปดสามสี่ศูนย์ นะ ทะเบียนคล้ายๆกันเลยนะคะ ลูกค้า นี่สวยมากๆนะคะ คันนี้นะ ราคาดีนะคะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ลูกค้าได้หลังคาเคลลี่บอยไปด้วยนะคะ เราไม่มี ถ้าใครไม่ชอบนะคะ อยากให้เราถอดให้เราสามารถถอดให้ได้นะคะ ลูกค้า แล้วก็มาดูในส่วนของตัวหัวน็อตนะคะ เดิมๆไม่มีถอดไม่มีแกะนะ อาจจะมองไม่เห็นนะ เพราะว่าหนูมารีวิวให้ดูใน ในช่องนะคะ ช่องที่จอดรถเนาะไม่ได้ออกไปเรียงกันข้างนอกเลยเปิดให้ลูกค้าดูไม่ครบนะคะ นี่สภาพยังโอเคอยู่นะคะพี่ๆเป็นปี สองพันสิบเก้า นะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ ลูกค้าถ้าสนใจก็แคปทะเบียนนะคะ ทักเข้ามาคุยรายละเอียดก่อนได้เลยนะ แล้วก็ในส่วนของคันถัดมานะคะ คันนี้เป็นสี่ประตูเช่นเดียวกันนะคะ เป็น สองจุดสี่ อี Prerunner นะคะ Double Cab ปี สองพันสิบเก้า นะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ลูกค้าดูรายละเอียดตัวรถ เหมือนกันเลยนะ แล้วเป็นรถหน่วยงานนะคะ หมดสัญญาเช่านะคะ เข้ามาเป็นล็อตๆนะคะ นี่สภาพยังโอเคอยู่เลย ส่วนมากหนูจะมีเป็นสีเทาอย่างเดียวเลยนะจ๊ะพี่ๆ นานๆทีจะมีสีขาวกับสีดำเข้ามานะ คันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนสองสองหมื่นนะคะ หกพันกิโลนะ ภายในค่อนข้างสวยเลย อ่า ภายในค่อนข้างสวยเลยนะคะ หัวน็อตทุกตัวนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะ แผงประตูนะคะ ไม่มีรอยเลย อ่า แผงประตูนะคะ ไม่มีรอยนะ หัวน็อตดู ไม่มีแกะมานะจ๊ะลูกค้าแล้วมาดูโครงสร้างรถกันหน่อย รอยเม็ดอาร์ตเดิมๆโรงงานนะเรียงกันสวยๆ ใครดูคลิปนี้มานะหนูแถมการรับประกันเครื่องยนต์แล้วก็เครื่องเกียร์ให้ลูกค้าด้วยนะหนึ่งปีหรือว่า หนึ่งหมื่น โลนะคะลูกค้านี่แล้วก็รับประกันเลยว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะสติกเกอร์นะคะสวยๆแบบนี้นะคะด้านท้ายคันนี้นะคะจะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะให้สองจุดนะคันนี้ได้ป้ายทะเบียนเก้ากไก่จอจานสองเจ็ดศูนย์สองนะคะจังหวัดกรุงเทพมหานครใครชอบทะเบียนนี้ก็จัดคันนี้ได้เลยนะคะลูกค้านี่บอดี้ตัวรถนะคะเรียมสันคมชัดแบบนี้เลย อ่าเรียมสันตัวรถคมชัดแบบนี้เลยนะคะ นี่ ภายในนะคะค่อนข้างกว้างเลยนะตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยค่ะ หัวน็อตทุกตัวนะคะไม่มีถอดไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะ นี่มาดู สวยๆเลยนะคะลูกค้าเบาะไม่มีฉีกขาดเลยนะคะโครงสร้างเดิมๆนะ อ่าโครงสร้างเดิมๆนะคะคันนี้ก็เป็นปี สองพันสิบเก้า อยู่นะคะ นี่สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่กำลังตามหากระบะ Toyota Hilux Revo นะคะ สองจุดสี่ อี Prerunner นะคะ Double Cab ปี สองพันสิบเก้า นะคะทั้งสามคันเลย ทั้งสามคันเลยนะคะราคาเท่ากันเลย ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ลูกค้าเครดิตดีนะคะฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองหากใครสนใจนะคะอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับเราได้นะคะพี่ๆเรามีพี่ๆไฟแนนซ์นะคะวิ่งเซ็นให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะ หากใครอยากได้รายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมนะคะติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม นะคะ สี่ สี่ สอง แปด เจ็ด หก สอง นะคะเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยก่อนจากกันนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะช่องนี้เป็นช่องใหม่ของหนูเองนะคะหนูจะมารีวิวรถกระบะกับรถครอบครัวนะคะให้พี่ๆได้รับชมกันนะสำหรับวันนี้นะคะหนูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ